ถ้าพูดถึง Croissant อร่อย หลายคนคงจะนึกถึงประเทศฝรั่งเศส วันนี้เชฟเพนนีจะพามาตามหาครัวซองที่อร่อยที่สุดในปารีสค่ะ ครัวซองที่อร่อยที่สุดในปารีสจะเป็นของเจ้าไหน ติดตามดูเชฟเพนนีได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ตอนนี้เพนนีก็ได้มาแล้วนะคะ ครัวซองจากสำนักดังๆที่ต่างๆในปารีสนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ อันนี้คือเชฟ Cyril lygnac นะคะ สีสวยมากเลยอ่ะ หอมแบบหอมมากหอมมากเชฟ Cyril lygnac นะคะ Celebrity Chef นะคะของปารีสนะคะ เขาเป็น host ในรายการแข่งทำอาหารนะคะที่ฝรั่งเศสนะคะทำให้เขาก็มีชื่อเสียง แล้วเขาก็มีร้านมิชลินด้วย แต่ว่าได้ข่าวว่าเสียดาวไปแล้วนะคะ แต่ว่าชื่อเสียงเขาก็ยังดังอยู่นะคะ วิธีที่เราจะใช้ในการตัดสินนะคะ คือดูรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เท่ากันหรือเปล่า เบี้ยวหรือเปล่านะคะ แล้วก็เราก็มาดูภายในเป็นรังผึ้งหรือเปล่านะคะ โพรงข้างในสวยหรือเปล่า อย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือทานแล้วอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Cyril lygnac นะคะ บางนะคะ กลิ่นหอมสีสวย อันนี้ก็อร่อยดีนะ แต่ว่ามันยังขาดอีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวลองดูของคนอื่น เจ้านี้ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ du pain et des idees นะคะ ขนมปังและไอเดียนะคะ ก็คือความหมายของเขาเพนีไปที่ร้านนี้ส่วนใหญ่เกือบทุกครั้งที่มาปารีส เพราะว่าร้านอยู่ใกล้สถานีรถไฟแล้วก็เปิดเช้าค่ะ ครัวซองของที่นี่นะคะ เห็นปุ๊บรู้เลย เพราะว่าเขาหน้าตาแบบนี้เห็นไหมมันผิดปกติอ่ะ มันไม่ได้ผิดปกติหรอก แต่ว่าเวลาวิธีการม้วนเขาไม่เหมือนร้านไฮโซร้านอื่นนะคะ สีโอเคนะ หอมเหมือนกันอุ้ยแต่ดมนี่รู้เลยใช้เนยคนละยี่ห้อ อันนี้หอมมากๆอ่ะ Cyril lygnac นะคะ อันนี้ du pain et des idees นะคะ นี่นะคะ du pain et des idees นะคะ มันดู home rustic นิดหนึ่ง มันจะดูแน่นๆน่ะ ถ้าเทียบกับ Cyril lygnac เห็นไหมคนละแบบเลย ที่สำคัญนะคะ เรามาดูรสชาติ เป็นอย่างที่กินนะคะเพนนีเฉยๆ ต่อไปนะคะ Farine&O นะคะ มีคนบอกว่าอร่อยที่สุดในปารีสนะคะ อู้ อันนี้อ้วนๆเนาะ ดูดิ โอ้ อันนี้ก็หอม อ้วนๆสั้นๆ ทุกอันจะแบบค่อนข้างนิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราตะลุยกันมาตั้งแต่เช้านะคะ กว่าจะเก็บได้ทุกสำนัก หน้าตาโอเค เท่ากันสองข้าง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พามพาม อันนี้ก็สวยนะคะ แต่มันมีบางจุด ที่โพรงมัน อันนี้ว่ายังก็ยังโอเคนะ ชิมเลยดีกว่า ส่วนนี้ชอบของ Cyril อยู่ดี ขอใส่กลับถุง ต่อไปนะคะ Utopie Utopie ตอนที่ไปเนี่ยครัวซองหมดกำลังอบใหม่ แต่ว่าเราไม่อยากรอเราก็เลยเอา pain au chocolat มานะคะ เพราะว่ามันก็ base เดียวกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สีสวยหน้าตาเท่ากัน ก็โอเคนะ เห็นไหมครับ ก็เป็นรางๆ อาจจะไม่ค่อยโปร่ง พองๆ เพราะว่า มันเย็นแล้วนะคะ อาจจะฟีบๆนิดนึง โพรงก็ไม่ได้สวยมาก มีโพรงแตกด้วยอ่ะ โห มันใกล้เคียงกันมากเลยนะ รสชาติใกล้กันมาก แต่เพนนีขอให้ Cyril lygnac ก่อนนะคะ เพราะว่า โพรงมันสวยอ่ะ ต่อไปดูเจ้าถิ่น Pierre Herme นะคะ ขวัญใจครัวซองเพนนีตลอดกาล ดูซิว่าจะยังเป็นขวัญใจดิฉันอยู่หรือเปล่านะคะ อือหือ แปลกมาก ยังนิ่มไม่มาก อันอื่นนิ่มแบบนิ่มค่อนข้างเยอะ อันนี้ รู้สึกแข็งนิดนึงอ่ะ แล้วก็อันเล็ก อันเล็กนิดนึง กลิ่น โอเค สีสวย สองข้างเท่ากันนะคะ เนื่องจากเป็น pastry ชื่อดังนะคะ ของทุกอัน ที่เพนนีเอามานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ ผ่านมาตรฐาน กันหมดนะคะ ก็คือพายอู แหมไม่อยากให้ดูเลย หัวใจสลาย ไม่สวยอ่ะ ไม่เคยซื้อ Pierre Herme แล้วเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย เสียใจอย่างแรง ไม่สวยอ่ะ กรอบ เป็นเจ้าเดียวที่ยังกรอบนะคะ รสชาติมันเข้มข้นอ่ะ มันแบบเหมือนรสชาติมันถึงอ่ะ ถึงกว่าอันเนี้ย มันกินแล้วมันกลมกล่อมอ่ะ แต่มันเสียตรงที่ดูดิ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เสียใจนะเนี่ย มาฝรั่งเศสทุกครั้งกินเปียทุกครั้ง ไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ อันนี้แบบ เอาไปคืนที่ร้านได้ไหม Des gateaux at du pain นะคะ ลูกใส่ Pierre Herme นะคะ เค้กขนมปังเขาดังมาก แต่ว่า ครัวซองก็เป็นเหมือนกึ่งขนมปังกึ่งเค้กเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ หน้าตางามกว่าเขาเพื่อนนะอย่างนี้ดีกว่า งามกว่าเขาเพื่อน สวยเห็นไหม symmetry แบบสองข้างเท่ากัน สีสวยเงาสวย โอ้กรอบกรอบกรอบ อู้ เกือบอะเกือบเกือบเกือบโพรงสวยแล้วนะ แต่ว่า มันมีเนยแตกนิดนึงอะ ชั้นมันแตกเห็นไหม เกือบ เกือบ perfect เดี๋ยวขอชิมนะคะ เฮ้ยอันนี้ก็อร่อย ขอเทียบกับ Pierre Herme มันสูตรเดียวกันไหมเนี่ย อร่อยอ่ะ อร่อยกว่า Cyril นี้เป็น Cyril Cyril ก็ โห หน้าตายานสวยกว่า กลิ่นโอเค สีสวยนะคะ รูปทรงเท่ากันสองข้าง โอ้ หั่นมีกรึบกรึบนิดนึงนะคะ กรึบกรึบอันนี้ก็ดีนะ แต่ว่า สวยนะ สวย กึ่งกึ่งขนมปังอ่ะอันเนี้ย เพราะหน้าตามันก็ดูขนมปังแล้วอ่ะ มันดูขนมปังเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าบางทีใส่เนยในปริมาณน้อยนะคะ เก็บ อ๋อ ห่ออันนี้ใช่แล้วล่ะ ห่ออันนี้คือ Yann couvreur
แปลว่าที่บอกว่าอร่อยมาจะมาตลอดคือ Yann couvreur
คือ Yann couvreur นะคะ ใช่ เดี๋ยวอีฉันเริ่มงงนะคะ ถ้าเทียบกับ Cyril lygnac เห็นไหม คนละแบบเลย ส่วนนี้ชอบของ Cyril อยู่ดี คือ Yann couvreur นะคะ ใช่ ไม่ให้คูแวร์ คูเว่ เดี๋ยวอีฉันเริ่มงงนะคะ เพนนีว่า Pierre Herme อร่อย แล้วก็เอก Des gateaux at du pain ก็อร่อย สรุปนะคะสำหรับปารีสเที่ยวนี้นะคะ เชฟเพนนีก็ได้ไปลองมา สำนักดังๆที่เขาบอกว่าครัวซองดีนะคะ Pierre Herme รสชาติดีที่สุด นะคะ ตามมาติดๆนะคะ ถ้าใครซื้อ Pierre Herme ไม่ได้ Des gateaux at du pain นะคะ ลูกศิษย์จวนเขาเรียกว่าเป็นรางวัลชมเชยนะคะ หน้าตาดี สีสันดีทุกอย่างดี แต่แค่รสชาติสู้ไม่ได้ Yann couvreur นะคะกำลังมาแรงนะคะ ร้านหมาจิ้งจอกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ ส่วนอื่นๆมาตรฐานผ่านหมดนะคะ สีสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ไม่ที่สุดเนาะ ปารีสยังมีของอร่อยอีกเยอะ อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ